Toyota Yaris Ativ 1.2 Entry ชุดแต่งครบๆไมล์หลักหมื่น ไปดูออปชั่นคันนี้กันเลยค่ะ สีดำเงา ชุดแต่งรอบคันนะคะ ไฟเป็นแบบไฮโดรเจนล้อของเขาเดิมๆแท้จากโรงงานเลยค่ะ ติดสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ไฟท้ายทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะรถคันนี้นะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะผ้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์คันนี้เพียง 30,000 เท่านั้นนะคะ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ AM FM และ USB ได้ค่ะ ระบบแอร์ของเขานะคะเป็น manual นะคะ เกียร์ออโต้ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบ มาร์ค QC ยังอยู่ครบเลยค่ะ เราได้จ้างช่างผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า 344 จุด จากคุณ Inspection รับประกันอุ่นใจได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเพียง 6,000 บาท ตลอดอายุสัญญาคุ้มสุดคุ้มนะคะ ดอกเบี้ย 1.99%ฟรีดาวน์0%ฟรีทุกค่าดำเนินการออกรถง่ายได้รถไว ส่งฟรีทั่วไทยไปเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถฝากชื่อเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ บ๊ายบาย